ข่าวด่วน ตอนนี้ได้มีสัตว์ประหลาดยักษ์บุกอาละวาด แต่ทางเรายังไม่ทราบข้อมูลที่แน่ชัดว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้คือตัวอะไร ขณะนี้ทางเรากำลังเร่งติดตามสถานการณ์ ขอทุกท่านโปรดระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะ และเราจะมารายงานความคืบหน้าให้ท่านได้ทราบ ขอบคุณค่ะ
บอง บอง ทำไมแกเป็นอย่างนี้ไม่ได้อะ
เซนอย่าเข้าไปนะมันอันตราย
ผมต้องมาช่วยบองครับพี่ดีม
นี่คือบองของเซนเหรอ
ใช่ครับมันคือบองของผมมันคือบองที่พูดได้
พูดได้เหรอ
บองตัวเนี้ยไม่เหมือนบองตัวอื่นไม่มีชีวิตแล้วก็พูดได้มีความรู้สึกของเราเลยนะครับ
แต่ตอนเนี้ยบองของเซนมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะ มันอาละวาดใหญ่แล้ววะเซนไปเถอะ
ไม่ผมจะไม่ให้ใครมาทำร้ายบองเด็ดขาด
เราต้องปล่อยให้เขาจัดการนะบองมันควบคุมตัวเองไม่ได้อะถ้าปล่อยไว้แบบนี้มันต้องไปทำร้ายคนอื่นแน่เลยอะเซน
ผมหาวิธีช่วยบองให้ได้
ไปไปเถอะรีบหนีไปเถอะตรงนี้มันอันตราย
เรารีบหาเขาไม่เจอ
เขาคือใครเหรอเซน
เขาเป็นคนที่ขโมยบองไปเขาเป็นคนทำให้บองเป็นแบบนี้
แล้วเซนรู้เหรอว่าเขาอยู่ที่ไหน
รู้ครับ คนนี้แหละค่ะพี่ดีม
เออ ผมเอาอันนี้สองกล่องครับ
เขาใส่ชุดนี้ตลอดเลยเหรอเซน ไม่ร้อนบ้างเหรอ
นั่นดิครับเขากลัวคนไม่รู้เป็นด็อกเตอร์มั้งครับพี่
สี่สิบบาทจ้ะ ขอบคุณมากนะคะ
ไปกันเลยค่ะพี่
เดี๋ยวก่อนเซน
ทำไมเหรอครับพี่ดีม
อย่าเพิ่งเข้าไปตอนนี้พี่ว่าเราตามเขาไปก่อนดีกว่า
ไม่มีอะไร
ไปแล้วเซนไปเถอะเร็ว
ประตูล็อกอะทำไงดีอะพี่
พี่รู้แล้ว
รายงานสถานการณ์ความคืบหน้า สัตว์ประหลาดยักษ์บุกโลก แท้จริงแล้วมันคือกระบองเพชรยักษ์นั่นเอง
มันใช่จริงๆด้วยอ่ะไอ้บองตัวนั้นมันเป็นบองที่พูดได้
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่งควบคุมสถานการณ์ แล้วเราจะมารายงานความคืบหน้าต่อไปขอบคุณค่ะ
วันนั้นฉันลองแกะออกมาดูนึกว่าเป็นของเล่นปกติ นี่ฉันไปปรับระบบจนมันกลายเป็นบองตัวยักษ์ไปเลยเหรอเนี่ย โอ้ฉันไม่โคตรเก่งเลยว่ะ เข้ามาได้ เฮ้ยนี่พวกแกเป็นใครเนี่ยเข้ามาบ้านฉันได้ไง
ไม่ต้องถามหรอกว่าพวกเราเข้ามาได้ยังไงถามตัวเองเหอะว่าคุณไปทำอะไรไว้
หมายความว่าไงทำอะไรผมยังไม่ทำอะไรเลยนะ
คุณทำกับบองเพื่อนรักผมอย่างนี้ได้ยังไง
ทำอะไรฉันยังไม่รู้เรื่องเลยนะ
คุณทำให้บองกลายเป็นสัตว์ประหลาดควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วคุณทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร
เออก็ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรคิดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตต่างดาวฉันก็เลยจัดการมัน
ไม่ใช่นะครับบองเป็นเพื่อนรักผมบองไม่เคยทำร้ายใคร
ฉันรู้นะว่าคุณกำลังโกหกพวกเราอยู่ เราได้ยินหมดแล้วว่าคุณทำการทดลองจะทำให้บองกลายเป็นแบบนี้ รู้ไหมว่าคุณทำอะไรลงไป คุณต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่คุณทำ
ได้ ในเมื่อฉันไม่คนทำฉันจะแก้ไขมันเอง
จริงเหรอครับคุณให้บองเกิดไปเหมือนกันได้เหรอครับ
ใช่ฉันพอจะจำระบบของบองตัวนั้นได้ฉันน่าจะแก้ไขได้อยู่นะ
ข่าวด่วน ขณะนี้สัตว์ประหลาดกำลังเคลื่อนที่ไปยังอาคาร A B C D E F G Tower ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญ ทางเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องเร่งหยุดยั้งสัตว์ประหลาดตัวนี้ไว้ให้ได้
บอง เอาไงดีอะครับพี่ดีม
พวกเธอสองคนต้องรีบไปหยุดบองไว้ก่อนเดี๋ยวฉันจะรีบตามไป
ครับ
เปอร์เซ็นต์
ได้ครับพี่ดีม บองฉันขอร้องแหละแกอย่าทำแบบนี้เถอะแกเคยพูดที่ดีที่สุดของทุกคนนะ
เซนช่วยฉันด้วยนะฉันควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว
ใจเย็นๆนะบองอดทนก่อนนะพวกเรากำลังหาทางช่วยแกอยู่
ฉันคงไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิมแล้ว ขอบใจพวกเธอมากนะ
อดทนก่อนนะฉันมาหาทางช่วยแกอยู่
เฮ้ย บองมันควบคุมตัวเองไม่ได้อีกแล้วนะเซน
สำเร็จละ หวังว่าจะใช้ได้ผลนะ
เฮ้ยเซนลง อยู่ทำไมเซนรีบไปได้แล้ว
ผมจะไม่หนีต่อไปแล้วครับพี่ดรีม
ค่ะด็อกเตอร์
เป็นไงบ้าง ผมเสร็จแล้ว ผมกำลังไปนะ
บองอาละวาดไม่ยอมหยุดเลยค่ะรีบมานะคะด็อกเตอร์ ไปเถอะเซนรีบหนีเถอะเราหยุดบองไว้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้นะพี่ให้กูผมปล่อยมันไปในอาคาร A D C K C พี่พูดยากมาเลยเหรอพี่
A B C D E F G Tower
นั่นแหละครับบองต้องไม่รอดแน่ๆ
แต่บองมันคุ้มข้างควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว พี่ว่ามันไม่ใช่บองตัวเดิมแล้วอะเซนไปเซน
ไม่พี่ผมไม่ไปทางนั้นแหละผมมาช่วยบอง บอง แกอยู่เถอะนะกลับไปเหมือนเดิมเถอะ
ไปเถอะเซนหนีเร็ว
บอง
สำเร็จ เย้
บอง แกกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
ขอบคุณมากนะเซนที่ช่วยฉันไว้
ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยทำให้บองกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ไม่เป็นไรครับ ผมเองก็ต้องขอโทษด้วย
ตอนแรกๆผมไม่กล้าบอกพี่ดีมอ่ะเพราะพี่ดีมอ่ะอาจจะไม่ให้บองอยู่ด้วย
พี่ไม่ว่าหรอก อยู่ได้สิอย่างน้อยบองก็เป็นเพื่อนที่ดีของเซนนะ
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ต้องขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ครับ
ไปเซนกลับบ้านเถอะ
DING DONG DAD